จอดป้ายกับบรรจงวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาสำรวจพื้นที่การชุมนุมบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้มีการขอคืนพื้นที่จากผู้ชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่บริเวณถนนสายนี้ทั้งสายนะครับตั้งแต่แยกราชประสงค์ยาวไปจนถึงบริเวณสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งเวลาที่ผมมาสำรวจณขณะนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงที่สุดก็คือบริเวณห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังมีการระดมฉีดน้ำอยู่เป็นบางส่วนนะครับ และจุดนี้เป็นจุดที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดจากการวางเพลิงห้างเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้อาคารบริเวณชั้น หนึ่งถึงสี่ นี้ก็ถล่มทรุดลงมา ซึ่งตรงนี้เป็นช่วงบริเวณกลางอาคารนะครับ ส่วนขวามือของผมตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ก็ยังคงสภาพของอาคารเดิมไว้อยู่ แต่ว่าภายในก็ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้บริเวณร้านค้าอยู่พอสมควร ก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเสียหายหนัก แล้วก็ยากต่อการฟื้นฟูจริงๆครับ สังเกตได้นะครับจากภาพนี้ผมซูมเข้าไปเห็นเปลวเพลิงเกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณชั้นสามของอาคารที่ถล่มลงมาแล้วเนี่ยนะครับ ยังคงมีเปลวเพลิงลุกไหม้อยู่เป็นบางส่วนนะครับ กลุ่มควันเองก็ยังคงพวยพุ่งขึ้นมาอยู่ครับ
It's crazy.
นี่เป็นบรรยากาศภายในบริเวณห้างชั้นหนึ่งนี่นะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ยังเป็นพื้นที่ที่ถือได้ว่าอันตรายแล้วก็ยังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับ ที่เห็นเจิ่งนองไปด้วยน้ำนี่ก็เป็นจากการ ฉีดน้ำดับเพลิงของเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ว่าภาพที่เห็นนี้ก็ได้รับความเสียหายบางส่วนครับ
เขายังถอยเข้าไปไม่ได้ครับเพราะตึกมันทรุดมันติดท่ออยู่ท่อเดียวตอนนี้นะฮะแล้วก็
อืม อืม
ไฟมันลวกอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดมันมีรถเยอะ
ครับ
เขากลัวกลัวเพื่อนนักสื่อข่าวหรือกลัวประชาชนที่เดินมาโดยที่ไม่รู้ กระจกโดนโดนความร้อนอะไรเงี้ยก็อีกพักนึงก็แตกแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
ฝั่งเซนเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ครับ ที่แล้วฝั่งนู้นเป็นไงความเสียหายฮะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนั่นนะ
เอ่อมันเสียหายเป็นหย่อมๆ
อืม
ถ้าแถบนี้ทั้งหมด
แล้วทางฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้เห็นรอยไหม้คือเข้าไปดูยังว่าข้างในเป็นอะไรไหม
คือภายใน ภายในลามหมดแล้ว
ข้างในนี่เสียหายหมดแล้ว
ไม่ เสียหายหมดแล้วครับ
แต่ว่าข้างนอกเราเห็นว่ามันยังไม่ไหม้ใช่ไหม
อ่าใช่เพราะไฟมันเพราะข้างในเป็นพรม
อืม ทุกชั้นเลยเหรอ
ทุกชั้นเลยตอนนี้
ทุกชั้นเลย
หมดเลย
ข้างในนี่นะ
ครับผมเช็คมาแล้วครับแล้วก็เพื่อ
ร้านค้าต่างๆ
ร้านค้าก็เสียหายเป็นเป็นบางร้านแล้วก็ไฟเข้าไม่ถึงเป็นบางร้านอย่างเหมือนที่ผมบอกเป็นหย่อมๆอะครับ
ครับ ใต้ดินเป็นไงฮะชั้นใต้ดิน
ใต้ดินตรงนี้ทรุดไปแล้วเหลือท่อที่ติดท่ออยู่อันเดียวเองตอนนี้
อ๋อท่ออันเดียวที่ยังคานไว้อยู่
ท่อน้ำ ที่ยังคานอยู่ไว้
ถ้าเกิดท่อนี้มีปัญหาก็
ถ้าว่าท่อท่อนี้ทรุดลงไปปุ๊บก็คือว่าจะถล่มมาอีกชั้นหนึ่ง
สภาพบรรยากาศบริเวณหน้าเวทีตรงสี่แยกราชประสงค์นั้นก็เป็นไปด้วยความว่างเปล่านะครับไม่ได้เหลือบรรยากาศความคึกคักของการชุมนุมเหมือนในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีกเลยนะครับหลังจากที่ผู้ชุมนุมนั้น ได้เดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนถนนบริเวณด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั้นก็เป็นไปด้วยบรรยากาศของการเข้าเคลียร์พื้นที่ครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างชาตินะครับที่มาเฝ้าดูและเก็บภาพเหตุการณ์การเข้า เคลียร์พื้นที่ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ นี่เป็น เดิมเคยเป็นพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มนปชนะครับ อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจจะสังเกตได้ว่ามีร่องรอยของการถูก จุดไฟเผาบริเวณเสาของสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เห็นเป็นร่องรอยดำๆลักษณะแบบนี้แหละครับ ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่ภายในเวทีราชประสงค์นะครับนี่ที่บริเวณแยกปทุมวันนั้นก็มีกองขยะจำนวนมากมายครับที่กองอยู่ลักษณะนี้แหละครับ นี่คือสภาพของโรงภาพยนตร์สยามนะครับซึ่งถูกเผาจนแทบจะไม่เห็นเค้าโครงเดิมอีกแล้วนะครับ
อยากให้รัฐบาลเนี่ย ต้องเข้ามาช่วยพวกเรา เพราะว่าสิ่งที่ที่ที่เป็นเนี่ยไม่ใช่พวกเราทำใช่ไหมฮะก็ต้องให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศของการนำพากลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางกลับบ้านนะครับโดยทางหน่วยงานของรัฐก็มีการจัดเตรียมรถให้เพื่อทยอยขนย้ายนะครับ
ครับเรามี ให้ท่านเดินทางทั้งรถไฟทั้งรถยนต์กันนะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่กำกับดูแล ส่งพ่อแม่พี่น้องถึงภูมิลำเนาถึงบ้านเกิดเมืองนอนด้วยความปลอดภัยครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง นะตอนนี้ก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือพี่น้องในการลงทะเบียน นะครับเพื่อที่จะแยกเส้นทางการเดิน ทางกลับนะครับ
เป็นไงบ้าง
มาดูแลก็อาสาสมัครมาอยู่นี่สี่ห้าวันละ
อ๋อแล้วสังเกตการดูการทยอยเอาคนออกนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ดีใจนะฮะพี่น้องเสื้อแดงก็ได้กลับบ้านนะได้ได้สงบสุขสักที
ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่ผมมาเดินสำรวจทั้งหมดนะครับที่ตั้งแต่บริเวณแยกราชประสงค์ยาวไปถึงสนามกีฬาแห่งชาติ ความสูญเสียทั้งหมดนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับรู้แล้วก็สัมผัสถึงความสูญเสียได้ด้วยตาของคุณผู้ชมเองจากภาพที่เห็นทั้งหมดนี้แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคงต้องเดินหน้าต่อไปก็คือการฟื้นฟูทั้งสภาพของสิ่งที่เสียหายลงไป และที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนไทยทุกคนที่ได้สูญเสียไปแล้วกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ให้กลับมามีกำลังใจโดยเร็วที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาของเจาะใต้กับบรรจงช่วงนี้ครับ
I live in in my life. I love them all.